สถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์ร่วมกับสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาแพร่จัดโครงการอบรมความรู้ผู้ทำการในเรือและสายตรวจทางน้ำ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์พันตำรวจเอกสมเกษมจารักษ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์พร้อมด้วย นายถาวรชาญชัยตำแหน่งนักวิชาการขนส่งชำนาญการและนายพิริยะกองสังตำแหน่งเจ้าพนักงานตรวจท่าชำนาญการว่าที่ร้อยตรีธรรมทนพูนเพิ่มตำแหน่งเจ้าพนักงานตรวจเรือปฏิบัติการ จากสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาแพร่ร่วมกันเปิดโครงการจัดอบรมความรู้ผู้ทำการในเรือและสายตรวจทางน้ำ และเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่กู้ภัยประชาชนร่วมกว่า สี่สิบห้า รายร่วมกิจกรรมดังกล่าว ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์ร่วมกับสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาแพร่ได้ร่วมกันจัดโครงการอบรมความรู้ผู้กระทำการในเรือและสายตรวจทางน้ำในครั้งนี้ ซึ่งคณะ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาแพร่มาเป็นวิทยากรให้กับ ผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้เกี่ยวกับหัวข้อการบรรยายอำนาจหน้าที่ภารกิจและกฎหมายที่เกี่ยวข้องของกรมเจ้าท่าและการให้ความรู้สำหรับผู้ขอรับประกาศนียบัตร คนประจำเรือฝ่ายเดินเรือและการให้ความรู้สำหรับผู้ขอรับประกาศนียบัตร คนประจำเรือฝ่ายช่างกลทั้งนี้ผู้เข้าอบรมทั้งหมดจะต้องสอบข้อเขียนและ ขอรับใบประกาศนียบัตร คนประจำเรือฝ่ายเดินเรือและภาคบ่ายนำเรือมาตรวจสภาพ เรือเพื่อต่ออายุการ ใช้งานอีกด้วยประสิทธิ์พึ่งสุข news24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน